หยุดถอดหน้าจอและทำความสะอาด ใช้สิ่งนี้เพื่อทำความสะอาดหน้าต่าง เพียงเช็ดฝุ่นทั้งสองด้านฝุ่นก็จะหลุดออก เพียงเช็ดไม่กี่ครั้งก็สะอาด ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเช็ดอย่างอ่อนโยน กระจกสามารถขูดทำความสะอาดได้
ถึงเวลาทำความสะอาดมุ้งลวดอีกครั้ง แปรงทำความสะอาดนี้น่าทึ่งมาก ทำความสะอาดหน้าต่างด้านเดียวเท่านั้น ฝุ่นทั้งสองด้านสามารถเช็ดออกได้ เพียงเช็ดไม่กี่ครั้งก็สะอาด ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง การทำความสะอาดกระจกจะง่ายขึ้น เพียงแค่ต้องขูดเบา ฮ่าฮ่ากระจกก็สะอาดเหมือนใหม่ คุณต้องมีหนึ่งอันที่บ้าน
ต้องซื้อสิ่งนี้ ใครซื้อวันนี้ก็ทำกำไรได้ หากมุ้งลวดหน้าต่างของคุณมีสีดำและมีเชื้อราด้วย หยุดจ่ายราคาสูงสำหรับบริการทำความสะอาด พวกเขาใช้แปรงทำความสะอาดอเนกประสงค์นี้ ไม่ต้องรื้อหน้าต่าง ทำความสะอาดหน้าจอได้ใน สิบ วินาที มีการออกแบบน้ำที่หรูหรา สามารถปัดได้ทุกมุมของหน้าต่างหน้าจอ เพียงเช็ดด้านเดียว บ้านสะอาดทั้งภายในและภายนอก ด้ามจับแบบขยายที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ สามารถทำความสะอาดหน้าต่างทรงสูงได้ อย่าลืมฉีดน้ำก่อนแปรงฟัน ฝุ่นจะไม่ฟุ้งเข้าไปในบ้าน แปรงเพียงอันเดียวก็ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะทำความสะอาดกระจกหรือกระจก หรือขนสัตว์เลี้ยง ผ้าสำลีบนเตียงและโซฟา ทุกอย่างสามารถแปรงทำความสะอาดได้ ตั้งแต่มีมัน ทำงานบ้านก็ง่ายเหมือนกับการเดินเล่น สามีของฉันชอบรักษาสุขอนามัยมากกว่า ตอนนี้มีโปรขายตรงจากผู้ผลิต ได้ของแล้วไม่ชอบคืนเงินให้คุณเต็มจำนวน อย่าคิดเงินคุณเลย ถ้าครอบครัวคุณชอบก็รีบไปลองเลย ของดีที่ใครๆก็จับต้องได้ ซื้อจากโรงงานใช้งานได้อย่างมั่นใจ หากคุณไม่พอใจโปรดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้ตลอดเวลา ถ้าชอบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อมัน
อย่าคิดเรื่องนี้เลย ซื้อด่วน ทำไม ด้วยเหตุนี้เราจึงอุดหนุนคุณในวันนี้ นี่คือการแนะนำอย่างมีสติ ซื้อแล้วจะรู้ว่ามันดียังไง บริการหลังการขายที่ยาวนานเป็นพิเศษ หากคุณไม่ชอบมันหลังจากที่คุณได้รับมัน ฉันจะคืนเงินให้คุณเมื่อใดก็ได้ ราคาวันนี้เหมาะมากจริง ๆ ถ้าคุณคิดว่ามันดีก็ซื้อมัน คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อตอนนี้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศสำหรับการสั่งซื้อ